สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk นะครับกับพี่ตุ๊ก Vespa Ratchada ครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยางนะฮะเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนี่เขาก็เห็นมันยังขี่ได้อยู่ก็ขี่ต่อไปเรื่อยๆแต่จริงๆนี่ยางสำคัญมากๆเลยนะเพราะมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวของรถที่มันจะทำให้รถเราอยู่บนถนนอย่างมั่นคงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องเปลี่ยนยางเมื่อไหร่คือปกติโดยอายุของยางแล้วเนี่ยเขาจะมีอายุประมาณ2ปีหรือ 20,000 โลอันนี้แบบ safe ๆนะหรือถ้าเกิดใครขับดีไม่มีอะไรอาจจะไหลได้ถึงประมาณ3ปี 30,000 โลเลยก็ได้แต่ว่าเอาแบบ safe ที่สุดก็คือ2ปี 20,000 โลก็ต้องเปลี่ยนละเพราะถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนต่อให้เราวิ่งน้อยเนี่ยพอมันเลย3ปียางมันจะเริ่มไม่ใช่ยางแล้วไงมันจะกลายเป็นพลาสติกนี่เดี๋ยวจะพามาดูยางคือลูกค้าท่านไหนนะที่ใช้ยางแล้วมันเป็นลักษณะนี้นะบอกเลยว่าขับมาถึงพี่ได้นี่แล้วมีชีวิตรอดมาถึงพี่ได้นี่ถือว่าเก่งมากๆเพราะว่ายางนี่คือมันไม่เหลือแล้วนะไอ้นี่คือชั้นผ้าใบนะถ้ามันระเบิดมานี่อันตรายมากเลยนะเพราะปกติยางทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นยางอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะกดไม่ลงหรอกแต่ไอ้เมื่อกี้ถึงชั้นผ้าใบเลยไอ้นี่อันตรายมากแต่ก็ยังดีนะที่เขายังขี่มาถึงพี่ได้โดยที่ยางยังไม่ระเบิดขนาดเขาใช้ไป2ปีเองนะแต่ว่าเขาวิ่งเยอะไงยางระดับไหนถึงจะต้องเปลี่ยนคือต้องบอกว่ายางของรถยนต์เนี่ยหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมีจุดที่ให้เราดูว่าตรงไหนเนี่ยมันควรจะต้องเปลี่ยนละคือยางบางยี่ห้อเขาจะมีหลุมตัวเนี้ยไอ้เป็นรูๆเนี่ยถ้าเรามองเข้าไปแล้วไอ้รูพวกนี้มันไม่มีแล้วนะฮะก็คือมันตื้นเรียบเสมอกันหมดนั่นคือหน้ายางหมดแล้วนะหลายๆยี่ห้อก็จะมีสะพานยางมันจะมีไอ้ตัวที่เป็นยางเส้นๆขีดๆอย่างเงี้ยวิ่งเชื่อมถึงกัน ถ้าเกิดระหว่างไอ้ตัวหน้ายางกับสะพานยางที่ภาษาช่างเขาเรียกกันนะสะพานยางมันเสมอกันนั่นแหละคือยางหมดแล้วยังไงก็ต้องมาเปลี่ยนอย่างบางคนถ้าวิ่งทางตรงประจำเงี้ยไม่เคยได้เทโค้งอ่ะไอ้ตรงกลางจะหมดก่อน หรือถ้าเกิดใครเทโค้งประจำอย่างเช่นรถสนามนี้หน้ายางตรงกลางเหลือเต็มเลยนะแต่ขอบนี่ไปหมดแล้วเพราะว่าทางตรงนี้น้อยมากส่วนใหญ่จะเทกันหนักๆทั้งนั้นเลยแล้วสิ่งที่ทำให้ยางเนี่ยมันหมดอายุเร็วกว่าวัยอันควรนั่นคือลมยางถ้าเกิดเราเติมมากเกินไปอ่ะยางมันจะเป่งภาษาบ้านบ้านๆเลยเขาเรียกว่าเป่งมันจะแข็งมากอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเติมลมเยอะเกินไปเนี่ยเวลาเราขี่มอไซค์มันจะไม่สัมผัสเต็มหน้ายางนะมันจะโดนแค่ตรงกลางเพราะฉะนั้นตรงกลางมันจะหมดเร็วมากแต่ถ้าเราเติมลมน้อยเกินไปหรือลมอ่อนเกินไปพอน้ำหนักมันเยอะไอ้ตัวยางตรงกลางเนี่ยมันจะยุบเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะกินขอบซ้ายกับขอบขวาถ้ารถเราเนี่ย ขี่แล้วมีอาการกินด้านนอกกินขอบนอกขอบซ้ายขอบขวาแสดงว่าลมยางเราอ่อนเกินไปถ้ากินตรงกลางลมยางแข็งเกินไป เดี๋ยวให้ดูยางใหม่ดีกว่าอันนี้เป็นยางที่ลูกค้าจะมาเปลี่ยนยางวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแกะเลยคือลูกค้าเนี่ยเขาใช้ไปปีนึงแหละแต่เขาอยากเสริมความมั่นใจก็เลยเปลี่ยนเอาของ Pirelli มาลงสังเกตยางใหม่มันจะมีพวกขนพวกนี้เยอะเนี่ยคือไอ้พวกนี้ไอ้ที่เป็นขนมันเกิดจากการผลิตถ้าเกิดเราเปลี่ยนยางไปปุ๊บแล้วหน้ายางเป็นแบบนี้เราไปวิ่งโอกาสคว่ำนี่สูงมากบอกเลยเพราะว่าการเปลี่ยนยางเข้าไปใหม่เนี่ยแล้วเอาไปวิ่งไม่ใช่ว่าดีนะไอ้ช่วงที่ออกไปใหม่ๆช่วง 40-50 กิโลเมตรแรกเนี่ยอันนั้นต้องขับเบาๆมือเลยนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่ผมเปลี่ยนยางใหม่ออกจากร้านพี่ปุ๊บผมซัดเลยอ่ะหลุดนะคว่ำนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเปิดหน้ายางนะฮะอย่างพี่เวลาเปลี่ยนยางเสร็จเนี่ยพี่ก็จะทำการวอร์มเปิดหน้ายางให้ลูกค้าบ้างนิดหน่อยเราวิ่งลองอย่างมากก็ไม่ถึงกิโลเพื่อที่เช็คศูนย์เช็คความสมบูรณ์ของตัวรถหลังจากเปลี่ยนยางเท่านั้นเองถ้าเกิดจะให้ชัวร์ให้เราดูที่ขนพวกนี้วิ่งให้มันหมดก่อนนะเฉพาะตรงกลางนะไม่ต้องถึงขอบหรอกเพราะขอบไม่หมดหรอกเพราะเราไม่ค่อยได้เทโค้งพอขนหมดเมื่อไหร่อะหน้ายางสัมผัสลงเต็มพื้นเมื่อไหร่พวกรอยตะเข็บรอยข้อต่อของการผลิตยางพวกนี้หายหมดเนี่ยนั่นแหละยางพร้อมที่จะซิ่งละอย่างคันนี้ก็จะมีสะพานยางอยู่ข้างในดอกยางให้มาค่อนข้างหนาและยางก็จะเนื้อนิ่มก็ถือว่าประสิทธิภาพดีกว่าแน่ๆแต่ไม่ใช่ว่าของเดิมติดรถไม่ดีนะดีอยู่เพียงพอกับการใช้งานขับขี่ทั่วไปแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ประสิทธิภาพที่มันมั่นใจได้มากกว่านั้นเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าระยะเบรกให้มันสั้นลงกว่าเดิมสักนิดนึงเนี่ยถ้าเปลี่ยนยางมันก็ดีขึ้นแต่เราก็ต้องไปดูว่ามันคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายางเดิมเรามันไม่ดีสิจะยุให้เปลี่ยนอยู่ไอ้นี่ยางติดรถมามันให้มาดีอยู่แล้วถ้าใครจะเข้ามาเปลี่ยนยางที่ Vespa Ratchada นะต้องนัดคิวล่วงหน้านะเพราะมันต้องใช้เวลานานมากอะเปลี่ยนยางคันนึงใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงพอเราจะค่อยๆถอดค่อยๆเปลี่ยนแล้วค่อยๆเช็คทากันทรงกันซึมอะไรให้เรียบร้อยลืมบอกเวสป้าเนี่ยไม่มียางใน ก็คือไม่มีตัวหลอดก็คือไม่มียางอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยช่างที่จะใส่ก็ต้องมีความชำนาญพอสมควรเพราะว่าไอ้การที่จะให้ลมยางมันไม่ออกเนี่ยก็คือตัวหน้ายางขอบยางบริเวณนี้มันจะสัมผัสกับขอบล้อแม็กเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่างเขาจะทำการทำความสะอาดแล้วก็ทาน้ำยากันซึมจำเป็นมากนะต้องทาน้ำยากันซึมเวลาประกบเข้าไปที่แม็กมันจะเป็นเหมือนซีลไงกันรั่วกันอะไรไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เช็ครั่วก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็ถ่ายรูปมาให้ดูแต่อย่าให้มันถึงขนาดไอ้คันนี้นะไม่เอาอันนี้อันตรายมากถ้าเกิดขนาดนี้ไม่ต้องขี่มานะแนะนำให้สไลด์รถมาเลยเพราะพี่กลัวจริงๆอย่างลูกค้าคนนี้เขาก็ไม่ได้รู้แหละว่ายางเขาเสียหายอะไรขนาดนั้นไงเพราะว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงอาจจะดูไม่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าแหม <laughs> อย่าให้ถึงขนาดนี้เลย นะครับส่วนใครยางลงยางรั่วก็ปะยางเองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่ทำไว้วิธีการแทงหนอนปะยางเนี่ยทำเองได้เลยถ้าเป็นรูกลมยังไงก็ปะได้แต่เกิดเป็นรอยฉีกอะปะไม่อยู่นะยังไงก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงโอ้เนี่ยคืออันนี้ยางมันอายุแค่1 ปีเองนะยางยังใหม่ยังสดมากๆแต่อะไรรู้ไหมลูกค้าไปเปลี่ยนยางมาเสร็จแล้วปรากฏว่าต้องเติมลมทุกวันอะวันเว้นวันเติมวันนี้เอาพรุ่งนี้ลมยางอ่อนละเติมไป30พรุ่งนี้มาเหลือ20เหลือ18เราก็เช็คนะมันก็ไม่รั่วนะตะปูน็อตเนิร์ดอะไรก็ไม่มียางก็ยังใหม่มากๆเพราะมันอายุแค่11 เดือนเองยางอันเนี้ยแต่เราไปเจอตรงไหนรู้ป่ะเราไปเติมลมเนี่ย28 ปอนด์26 ปอนด์อะแรงดันมันไม่สูงพอที่จะเช็ครั่วเราเลยอัดเข้าไป60พออัดเข้าไป60ปุ๊บมันออกมาทางด้านนี้เว้ยนี่ ออกตรงขอบแม็กไอ้ตัวนี้มันเป็นจุบเลสเพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้ลมมันออกก็คือขึ้นอยู่กับขอบยางกับขอบแม็กนี่เห็นไหม ตรงเนี้ยนิดเดียวตัวขอบยางตรงเนี้ยมันเสียหายตอนที่ร้านยางเขาใส่เข้าไปแล้วเขาใส่ไม่ระวังทำให้ไอ้ตัวขอบยางตรงนี้มันฉีกพอมันฉีกลมมันก็ออกตรงนี้ถ้าเกิดเราขึ้นขาตั้งคู่แรงดันลมมันต่ำๆเนี่ยมันก็ออกไม่ได้แต่มันจะไปออกตอนไหนรู้ป่ะตอนเราวิ่งตอนเราตกหลุมหรือว่าตอนเราขับต่อเนื่องนานๆแรงดันภายในมันจะมีการขยายตัวอากาศขยายตัวมันก็จะค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกโดยที่เราไม่รู้ตัวและตรงนี้แก้ไขไม่ได้ปะอะไรก็ไม่ได้สักอย่างต้องเปลี่ยนยางสถานเดียวลูกค้าก็เลยต้องเสียตังค์อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดยางรถเราเนี่ยอายุเกิน2ปีหรือ 20,000 โลเช็คสภาพยางก่อนอาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะให้เช็คก่อนว่ามันเป็นไปตามที่พี่ว่าไหมว่าดอกยางสะพานยางอะไรยังอยู่ครบไหมถึงชั้นผ้าใบไหมถ้ามันถึงขนาดนี้ไม่ต้องขี่มาแล้วนะสไลด์มานะฮะหรือถ้าเกิดไม่ชัวร์ขับรถมาให้ช่างดูก็ได้นะครับขับมาที่นี่เลยเพราะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเอามาให้ดูถ้าเป็นทางผ่านนะเพราะว่าเราติดถนนใหญ่มาง่ายอยู่แล้วขี่ผ่านมาแวะพี่ตุ๊กดูยางให้หนูหน่อยหนูต้องเปลี่ยนหรือยัง พี่ก็จะดูให้ยางยังใช้ดีอยู่พี่ก็จะประเมินให้ว่าเฮ้ยสภาพอย่างนี้นะพี่ว่าอีกสัก10,000 โลวิ่งได้นะเราก็ขี่ต่อไปเลยแต่อย่าลืมเช็คลมยางแต่ถ้าเกิดมาดูปุ๊บสภาพมันเป็นแบบไอ้ล้ออันเนี้ยอันนี้พี่ขอรถไว้เลยนะไม่ให้ขี่ต่อนะขอเปลี่ยนยางเถอะ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำส่วนลดอะไรให้เพราะพี่ไม่อยากให้เราขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยที่มียางสภาพนี้ออกไปมันอันตรายมากๆนะฮะแค่โดนหินน่ะก็รั่วแล้วอ่ะไม่ต้องถึงตะปูถึงน็อตหรอกแค่ไปโดนหินกลมๆเล็กๆนี่ก็รั่วแล้วเพราะมันถึงผ้าใบแล้วยางไม่แพงอย่าไปประหยัดยางนี่เป็นอะไรที่ห้ามประหยัดพี่บอกเลยว่าจะประหยัดอะไรประหยัดไปไม่ต้องไปตรงไปแต่งรถเอาเงินแต่งรถอ่ะมาเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนผ้าเบรกจานเบรกไอเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่ามันมีผลโดยตรงต่อการขับขี่รถแล้วก็มีผลโดยตรงต่อชีวิตของเราเลยล่ะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องยางอย่าไปประหยัดถึงอายุยางหมดถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกหมดก็อย่าไปฝืนขี่อย่าไปประหยัดผ้าเบรกเอาผ้าเบรกแท้ลงเพราะว่าผ้าเบรกแท้ๆเนี่ยระยะการเบรกอะไรมันดีกว่าแน่ๆแล้วก็อายุการใช้งานเขาจะนานกว่าด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับจะนำสาระความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะครับยังไงฝากติดตามช่อง Vespa Ratchada ด้วยนะครับขอบคุณครับ